ครับมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งว่านบ้านจักหน่อยครับบ่ได้พาพี่น้องขึ้นเขาเนาะครับมื้อนี้พามาเบิ่งว่านมหาอุดมสายบ้านครับ ครับอันที่จริงว่านกอนี้ก็บ่แม่นว่านของผมเนาะครับแต่ว่าก็ได้ขอ อนุญาตเจ้าของของเพิ่นเนาะครับ ถ่ายพี่น้องเบิ่งครับแล้วก็ขออนุญาตเพิ่น ว่าขอขุดเบิ่งหัวของเพิ่นครับให้พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะครับว่าเพิ่นหัวของเพิ่นเป็นลักษณะใดครับ ครับเฮาก็มาเบิ่งลักษณะครับ ลักษณะของเพิ่นก็คือ ลักษณะใบครับเพิ่นก็สิมีลักษณะใบมันวาวครับตรงกลาง ร่องใบของเพิ่นครับก็สิเป็นสีแดงซ้ำเนาะครับพี่น้องก็คงสิได้เห็นแล้วครับ ส่วนรากของเพิ่นก็สิเป็นไหลครับ เดี๋ยวผมสิขุดให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยครับ ครับก็เป็นถือว่าเป็นว่านที่คนนิยมปลูกกันอีกชนิดหนึ่งครับที่มีความ นิยมปลูกในปัจจุบันนะครับที่มีความเชื่อ กันว่าครับเป็นว่านมงคลปลูกไว้บ้านเฮือนหรือว่าปลูกไว้ร้านค้าร้านขายครับเฮ็ดให้คนฮักคนเมตตาหรือว่า มีความอุดมในเรื่องต่างๆครับบ่ว่าสิเป็นการทำมาค้าขายหรือว่า ทางด้านเมตตามหาเสน่ห์เนาะครับถือว่าเป็นว่านที่นิยมครับทุกมื้อนี้เนาะครับแล้วก็ยังมีดอกสวยครับเวลาเพิ่นออกดอกให้เราเห็นครับ ครับเฮามาเบิ่งลักษณะรากของเพิ่นนำกันครับสำหรับว่านชนิดนี้เนาะครับ ส่วนรากฝอยของเพิ่นก็สิบ่มีจำนวนหลายครับเพิ่นก็สิมีหัวลักษณะเป็นไหลเนาะครับ ครับถึงสิบ่แม่นว่านของผมเองแต่ว่าพี่น้องก็ได้เบิ่งหัวนำกันครับมื้อนี้เนาะครับ ครับเฮาก็ขุด ขึ้นมาแล้วนะครับ ลักษณะหัวของเพิ่นก็สิมีลักษณะแบบนี้แหละครับ ส่วนเนื้อในหัวของเพิ่นครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมคลิปเนาะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตาม เป็นกำลังใจครับ ขอขอบคุณทุกท่านแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับถ้าถึกอกถึกใจครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็บ่มีหยังหลายครับก็สิขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับ ครับก็สวัสดีครับ